ลองนั่งขับดูเล่นๆนะครับ ก็ตอนนี้ นั่งขับนะ อันนี้โต้ลม นี่โต้ลมนะ โอ้104จะมาทุกคน150ยังมาอยู่นะทุกคน โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mac MTK Racing นะครับทุกคนวันนี้พี่จะพาทุกคนนะครับไป test เจ้าเวฟ125นะครับบักเทานะครับวันนี้พี่ จะพาทุกคนไปวิ่ง ทรงเดิมนะครับ รถเดิมท่อใบเดียวทุกคนเดี๋ยววิ่งให้ดู นี่ครับเสื้อเทาครับ เดิมนะทุกคนเดิมๆนะครับใส่ครบทุกอย่างเลยนะครับท่อใบเดียวนะครับนี่ <laughs> กันลายครับทุกคนตะกร้าหน้านะครับก็ กระจกเราไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น บังโซ่นะครับใส่มาครบแล้วนะชิ้นดำที่พี่ถอดออกนะครับ ตอนนี้คือครบหมดยกเว้น กระจกหน้านะทุกคนกระจกหน้ายังไม่ได้ใส่นะครับ
Okay.
เดิมท่อใบเดียวนะครับ ใครดูคลิปก็อย่าดราม่านะครับทุกคนใครคนไหนเพิ่งเข้ามาดูก็ใครตามคลิปพี่ช่องพี่ก็จะรู้อยู่นะครับว่ารถพี่เป็นสเต็ปไหนนะครับ ก็ตรงนี้พี่จะเอาไว้ทำ เวลาเราวิ่งกลับบ้านหรือว่าวิ่งไปทำงานนะทุกคน เราจะเอาไว้วิ่งดันกับรถซิ่งนะทุกคนสู้ไม่ได้ก็วิ่งดันเล่นนะทุกคนเอาไว้แบบ วิ่งดันยาวๆกับรถซิ่งนะอันนี้รถพี่ บาดเจ็บครับทุกคนโอ้โห จอดแล้วล้มนะครับทุกคนแตกเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวชิ้นนี้เบิกใหม่นะครับประมาณ700กว่าบาท นะพี่ไปเช็คราคามาแล้ว อยู่ประมาณ700นะครับ ก็ส่งนี้มันจะวิ่งเท่าไหร่ทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนไปลองขับเล่นดูนะวันนี้ ก็ ไปกันดีกว่าครับทุกคน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปขี่เล่นกันดูนะครับ นั่งขับเล่นๆนะทุกคน ก็ เซตนี้พี่ ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับทุกคนไม่รู้จะวิ่งได้ไหมนะครับเราแบบ ทำแบบทรงตลอ เราทำแบบทรงตลอนะทุกคนเอาไว้เวลาเราขับกลับบ้านหรือว่าขับไปทำงานเนี่ยทุกคน เอาไว้สวนแบบรถซิ่งเนี่ยครับเจอรถซิ่งเอาไว้ดันนะครับไม่ได้ไว้สวนเอาไว้ดันนะครับ เอาไว้ดันเล่นกับเขานะครับ ดันเล่นกับรถซิ่งนะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนไมค์พี่หลุดนะครับ โอเคครับก็ ทรงนี้พี่เอาไว้ดันกับ รถซิ่งนะทุกคนเอาไว้ขับดันเล่นกับเขานะครับเวลาเราขับรถกลับบ้านเนาะอย่างที่บอกนะครับขับบ้านหรือว่าขับไปทำงานเนี่ยครับ เราเจอพวกรถซิ่งเนี่ยเราก็ เอาไว้ดันกับเขาเลยทุกคนทรงเดิมครับท่อใบเดียวครับทุกคน <laughs> ก็ เราลองขับดูนะครับว่านั่งขับวันนี้มันจะได้เท่าไหร่ทุกคน นะครับลองนั่งขับดูเล่นๆนะครับ ก็ตอนนี้ สายตรวจเขาก็แบบ เมื่อคืนเหมือนมีอันนี้มาทุกคนพี่ไม่กล้าวิ่งเลยว่ะ พี่เห็นตำรวจแล้วไม่กล้าวิ่งเลยนะเนี่ย เหมือนเขาจะตามเรามานะทุกคน เห็นจอดแล้วนะ เมื่อคืนน่ะ <coughs> ได้ยินเสียงรถตำรวจเขา อันนี้กันไงครับเหมือนไล่รถพวกที่มาขับเส้นนี้ครับเพราะมันมากันทุกคืนเลยแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปหาเส้นอื่นวิ่งกันดีกว่านะครับเส้นนี้น่าจะไม่ปลอดภัยนะทุกคน เราไปหาเส้นอื่นขับเล่นกันดีกว่าครับ เมื่อกี้เหมือนเขามองรถพี่นะทุกคนแล้วก็ จอดเหมือนพี่หันหลังไปดูนะเหมือนจอดนะครับสองคน เดี๋ยวเราจะ ซวยไปนะครับเราไม่วิ่งดีกว่านะครับเส้นนี้ไปหาเส้นอื่นวิ่งดีกว่าทุกคน เส้นที่มันไม่ค่อยมีรถนะ ไปวันนี้ขับเล่นกันยาวๆทุกคน เป็นคลิปแรกของปี64นะโอ้ถ้าเมื่อกี้ถ้าแบบ พี่ไม่เห็นแล้วพี่วิ่งเลยนี่โอ้น่าจะโดนนะเมื่อกี้นะครับทุกคน คลิปแรกก็จะโดนนะทุกคน <laughs> ไปดีกว่าครับไม่อยู่แล้ว เราไปหาเส้นอื่นวิ่งนะ เส้นที่ไม่มีรถนะครับ ไปครับทุกคน ทางไหนดีอ่ะทีนี้พี่ไม่มีรถไม่มีเส้นวิ่งแล้วครับทุกคน ฝากถึงรถซิ่งนะครับทุกคนให้หาที่วิ่งที่ไม่มีบ้านคนดีกว่านะครับ ก็ถ้าจะวิ่งก็คือก็วิ่งช่วงกลางวันหรือช่วงที่มันแบบคนที่เขาไม่หลับไม่นอนกันนะครับฝากด้วยนะครับ ก็อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ เรา วิ่งให้รู้นะครับไม่ใช่ว่า อยากวิ่งตอนไหนหรือวิ่งยังไงก็วิ่งนะทุกคน คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆทุกคนขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ทรงเดิมนะครับนี่เดิมท่อใบเดียวครับโอ้ มาทุกคน โอ้ เดิมท่อใบเดียวครับ120แล้วนั่งขับ เดิมท่อใบเดียวครับ ไป เดี๋ยวเราออกไปนอกเมืองนะทุกคน นะฮะวิ่งเส้นนอกเมืองดูนะครับแล้วก็วิ่งกลับมานะ นี่ครับ เป็นฝันร้ายของใครได้บ้างครับโอ้โห น่าจะฝันร้ายของตัวเองนะครับ <laughs> ไปครับทุกคน ยาวไปเราวิ่งนอกเมืองดีกว่านะครับ ท่อใบเดียวนะครับดูครับโอ้โห นั่งขับมา120นะท่อใบเดียวโอ้มาโอ้โห เกือบขึ้น130ว่ะ เนี่ยถ้าเราแบบ เฮ้ไม่ได้ เราต้องรอรถแรงๆเลยเราต้องวิ่งดันกับรถเล่นแรงๆเขา ดันสู้ไม่ได้ก็จะดันเล่นนะทุกคน เดิมท่อใบเดียวเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะ โอ้โหข้างหน้าก็มีนะทุกคนดูดิ โอเค โอ้ สงสัยจะไม่ได้วิ่งแล้วทุกคน ต้องรอแบบ เงียบๆไปก่อนไหมทุกคนดูดิครับโอ้โห เราไม่น่าจะได้วิ่งแล้ว ไม่มีเส้นวิ่งแล้วทุกคน โอ้ คลิปแรกปี64ก็หมานเลยนะทุกคนเฮ้ยเขาเลี้ยวไปไหนวะ เอ้า เขาเลี้ยวลงแล้วทุกคน งั้นเราก็ไปเลยครับโอ้แต่ว่าเส้นนี้มัน รถมันเยอะทุกคนพี่ไม่อยากวิ่งเลยวะ เราลองวิ่งดูแล้วกันนะ วิ่งเล่นๆดูแล้วกันครับ ไปแล้ว เดิมท่อใบเดียวนะครับโอ้โหไปแล้ว โอ้130แล้วทุกคนโอ้โหนั่งขับนะครับ เดิมท่อใบเดียวนั่งขับ130ครับคนขับหนัก83แล้วตอนนี้ครับทุกคน หนักขึ้นมาแล้วนะครับ ไปครับ เอา130ทุกคน130นะครับ เฮ้ย140มาเปล่า140มาเปล่าทุกคน เฮ้ยจะมานะทุกคน โอ้ เฮ้ยมาได้ทุกคน104มาได้นะครับ ก็ขับเล่นๆสนุกสนุกนะทุกคน อันนี้นอกเมืองแล้วนะ เฮ้ย103มาว่ะทุกคน เฮ้ย104จะมาว่ะทุกคน ก็ นี่ครับทรงเดิมนะครับนั่งขับก็ยังมาอยู่นะครับ104นะทุกคน มีตะกร้าต้านลมนะ ตะกร้าหน้านะใส่ พี่ไปใส่ล้อใหญ่เพิ่มมาอีกแล้วนะทุกคนไม่ใช่ล้อใหญ่เดี๋ยวมันเป็นแบบ ยาง IRC นะทุกคนแต่ว่า มันยาง IRC แก้มมันจะสูงอ่ะ มันเป็นเบอร์200เหมือนกันแต่มันจะใหญ่กว่าของพวกคาเมลพวกเนี้ย เฮ้ย นั่งขับนะ อันนี้โต้ลม นี่โต้ลมนะ โอ้104จะมาทุกคน มีโต้ลมนะ ลองหมอบนิดนึงเอา ลองหมอบนิดนึง โอ้ ลองหมอบนิดนึงทุกคน140นิดๆทุกคน ลองหมอบนิดนึงนะ โอ้ก็ ประมาณนี้นะทุกคน นั่งขับมานะครับ140แต่เราวิ่งมาแค่นี้ครับเราวิ่งมาไกลแล้วนะน่าจะประมาณ10กว่าโลได้เลย น่าจะประมาณ10โล10กว่าโลได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราขับกลับ สองยกเลยเรากันน้องหมอบแล้ว หมอบทุกคน 150ยังมาอยู่นะทุกคน ทรงเดิมนะ ทรงเดิมหมอบยังมาอยู่นะ150นะทุกคน โอ้ นี่ครับบอกเลยครับ บอกเลยว่า เอาไว้ดันกับรถซิ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปนะครับเวลาเราวิ่งกลับนะก็เราก็ ขับไปเรื่อยๆนะครับตามทางแล้วก็เจอรถซิ่งเราก็ดันเล่นเลยนะทุกคนดันกับเขานะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวพี่ตัดไว้แค่นี้ก่อนมาวิ่งให้ดูแค่นี้ก่อนนะกันนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับปี64นี้พี่จะพยายามทำคลิปลงให้มากที่สุดให้ทุกคนติดตามนะเดี๋ยวรอชมนะครับว่า คลิปต่อไปนะครับเราจะไปหาดันกับรถซิ่งกับเส้นไหนนะทุกคนเราวิ่งกลับบ้านวิ่งอะไรเงี้ยนะวิ่งไปทำงานเงี้ยทุกคน เดี๋ยวรอชมนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ฝากนะครับทุกคนนะครับคนไหนรถแรงรถซิ่งนะครับอย่าไปวิ่งกลางคืนเลยนะครับมันรบกวนชาวบ้านเขานะครับ ถ้าอยากวิ่งแบบนี้เราก็ไปหาเส้นทางที่มันอยู่ไกลๆนอกเมืองอยู่ในป่าอยู่อะไรเงี้ยทุกคนอย่ามาวิ่งแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสร้างความวุ่นวายแต่ผมฝากด้วยนะครับ ก็คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนด้วยนะครับเมื่อกี้พี่ออกมาถ้าพี่ขับนี้น่าจะโดนเลยนะทุกคน โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ